ยังไม่ได้ฟังเลยผมก็ยังไม่ได้ร้องเหมือนกัน ท่านบนคนดีร้องไงนั่นลืม ใครร้องแทนหนูคนหนึ่ง สาวสุพรรณสาวสุพรรณเหรอ สาวสุพรรณมาอีกแล้ว สาวสุพรรณมาโชว์ของหน่อยสิ เนี่ยเชื่อขนมกินได้เนี่ยคนสุพรรณเนี่ย ร้องเพลง ความลับไม่มีแล้วเมื่อวานเราเปิดเผยไปแล้ว เดินความเดินหงายด้วยเอาเรา มามองกันสองคน ดูโน่นแน่ดวงจันทร์
มองอะไรที่ไหนกัน ดูนั่น แน่ดวงเดือน
นี่ไม่ธรรมดา ร้องนี้โอ้โห ร้องนี้สุนารีราชสีมาก็ขนลุกเลยสิ จ๋า เจอน้องแก้มก่อน ครับอะไรได้ไหม ท่านมนคนดี เธอมีมนต์ใดถึงมัดใจ ของพี่ ยืนงงทันทีดังทุกผีเขาสิงกาย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ทุ่งรักแดดไป แดดแดด แดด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 ปลายปลายคุ้งท้องทุ่งรวงทอง น้ำทรงเมื่อเดือน12หัวใจพี่กับน้องรักน้องนางทุ่ง อยากหลับตาน้องกับเธออะไรนะ อยากหลับตาในอ้อมกอดเธอ ใครคนนั้น คนที่ฉัน เยี่ยมเหรอแม่เดี๋ยวโป้ง ไม่มีโอกาสได้ เป็น อยากหลับไหล นอนฟังเสียงใจ เธอเต้น อยากตื่นมาเห็น เธอตอนเช้า เขา น่าออกเพลงอะไร เพลงสาบ อ๋อ ให้เธอทยอยให้ฉันตอนร้องอ่ะยัง ตอนร้องฉันก็หยิบใจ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 อย่างนี้ร้องไปเรื่อย โอเคนะใครอยากได้แบบทีมเอาเลยครับ ฮะ เดี๋ยวมาค่อยๆค่อยๆทยอยมาให้ด่าแม่ อะไรนะ ขอบคุณครับ ดาวมีไว้เบิ่งด้วย อยากฟังดาวมีไว้เบิ่งแต่ความจริงคือ ดาวมีไว้เบิ่ง ไอเอื้อมบ่ถึง ดอกเด้อหัวใจของน้อง หลับตาฝันในจังได้กอดยามคืดหอดได้แต่ลอยมองได้วาสนาได้เป็นเจ้าของ ดาวนั้น ขอบคุณมากครับ